สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเจอกันเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่สามนะครับเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับคลิปนี้มัดรวมสี่นอยนะครับตั้งแต่รอบเฉพาะกิจรอบพิเศษรอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับ สำหรับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับในสูตรเม็ดเดียวมาแค่เลขวิ่งนะครับพี่ๆตัวรูดไม่มาเลยนะครับผมเลขสี่เนี่ยไม่มานะครับ สี่ไม่มารอบปกติกับ วี ไอ พี นะครับปกติกับ วี ไอ พี ห้ากับสี่นะครับไม่มานะครับพี่ๆเมื่อวานนี้หลุดหมดเลยเนาะต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ห้านะครับมาแค่ในรอบพิเศษนะครับก็ ในหกห้าเนาะนะครับผมนี่เลยถ้าเกิดใครเอาห้าไปวิ่งไปรูดประกบคู่ก็เข้าไปที่หกห้านะครับ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับสำหรับสูตรเม็ดเดียวเมื่อวานนี้นะครับผม ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเพิ่งเข้ามานะครับอาจจะยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับพี่ๆถามว่าผมชอบเป็นพิเศษไหมวันนี้ชอบนะครับ พี่ๆวันนี้ชอบเป็นพิเศษนะครับสำหรับตัวรูดเนาะ วันนี้สายวิ่งนะครับ สายวิ่งผมให้วิ่งไปที่สองนะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลขแปดนะครับวันนี้เน้นที่รอบปกติ ลอง วี ไอ พี นะครับ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า นะครับผมอันนี้คือสายรูดนะครับ ส่วนสายเจาะนะครับพี่ๆสายเจาะก็จะมีในที่แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดห้า แล้วก็แปดเก้านะครับผม ใครไม่ชอบแปดนะครับเอาสองมาประกบคู่ได้นะครับสองหนึ่ง สองแปด สองสาม สองห้า สองเก้านะครับประมาณนี้ ส่วน หลักร้อย นะครับหลักร้อยให้ไปที่เลขสองก็จะเป็นในที่ สองแปดหนึ่ง สองแปดห้า นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับมัดรวมสี่นอยเนาะเน้นรอบปกตินะครับผมวิ่งสองรูดแปดนะครับก็ใครชอบตัวเน้นตัวเจาะก็นี่เลยนะครับ เน้นให้ห้าคู่นะครับ วันนี้ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้มาตรงรอบก็แล้วกันนะครับอย่างที่บอกก็คือในวันนี้ผมชอบแปดนะครับพี่ๆก็รอลุ้นว่าแปดจะ จะมาเด้งๆหรือเปล่าวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ